สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ แปด อำเภอในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คลิปเดียวครบทุกอำเภอ แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอำเภอศูนย์กลางการบริหารศูนย์กลางการคมนาคมศูนย์กลางธุรกิจและศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก ตำบล หกสิบสาม หมู่บ้านมีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตรหรือ สามร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า ตารางไมล์มีประชากรทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าร้อยแปดสิบหก คน สอง อำเภอกุยบุรี ท้องที่อำเภอกุยบุรีเดิมเป็นเขตการปกครองของอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งภายหลังได้แยกออกมาเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อมาได้รับการแบ่งแยกพื้นที่เป็นกิ่งอำเภอกุยบุรีขึ้นตรงกับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์และได้รับการจัดตั้งเป็นอำเภอกุยบุรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก อำเภอกุยบุรีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก ตำบล สี่สิบเจ็ด หมู่บ้านมีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ตารางกิโลเมตรหรือ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง ตารางไมล์มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันยี่สิบสี่ คน สาม อำเภอทับสะแก กิ่งอำเภอทับสะแก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับการประกาศจัดตั้งจากกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมีผลในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิ่งอำเภอทับสะแก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นอำเภอทับสะแก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง อำเภอทับสะแกแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น หก ตำบล หกสิบห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยเจ็ดจุดเจ็ด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน สี่ อำเภอบางสะพาน บางสะพานเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นที่มาของทองบางสะพานที่เลื่องชื่อ มีการร่อนที่ตำบลร่อนทอง บางสะพานเป็นอำเภอที่มีเศรษฐกิจที่ดีในระดับหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากมีประชากรมาก และมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อำเภอบางสะพานแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สามร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ห้า อำเภอบางสะพานน้อย กระทรวงมหาดไทยได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องแบ่งท้องที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอบางสะพานน้อย โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมา จนได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่อำเภอบางสะพานน้อยแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น ห้า ตำบล สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน หก อำเภอปราณบุรี อำเภอปราณบุรี เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีทะเลที่สวยงามและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักและคึกคักที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัด อำเภอปราณบุรีแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น หก ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดสามเจ็ดศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดห้าหนึ่งหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คน เจ็ด อำเภอหัวหิน ชุมชนอำเภอหัวหินก่อตั้งขึ้นในราวปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทุกวันนี้หัวหินมีชื่อเสียงจากการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศที่สามารถเที่ยวได้หนึ่งวัน และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร หากใช้เส้นทางถนนพระรามสอง ใช้เวลาประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม ชั่วโมง หากโดยสารทางรถ หรือ สี่สิบห้า นาทีหากเดินทางโดยเครื่องบิน อำเภอหัวหินแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล หกสิบสาม หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยสามสิบแปดจุดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ สามร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แปด อำเภอสามร้อยยอด ท้องที่อำเภอสามร้อยยอดเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอปราณบุรีและอำเภอกุยบุรี ได้แบ่งออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอสามร้อยยอด ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนปีเดียวกัน ในที่สุดก็ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอสามร้อยยอดในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนปีเดียวกัน อำเภอสามร้อยยอดแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ สามร้อยสามสิบหกจุดหก ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม คน